Gadget น่าซื้อในบูธ Anker อันไหนควรมีบ้างเดี๋ยวเฟชมาป้ายยา ตอนนี้ลูกพี่ Anker เขามาตั้งบูธโคตรใหญ่อยู่ในงาน Thailand Mobile Expo ขนมาทุกอย่างให้เพื่อนๆได้ลอง เอาแบบที่น่าสนใจและต้องคิดถึงแบรนด์นี้แน่ๆ ก็คือ Power Bank มีหลายแบบหลายความจุให้เลือก ล่าสุดมี Anker Laptop Power Bank ความจุ 25,000 มิลลิแอมชาร์จเร็ว 165 วัตต์ อีกอันในมือเฟชก็รุ่นใหม่ Anker Nano Power Bank มีสายชาร์จในตัวความจุแบต 10,000 มิลลิแอมแล้วก็ชาร์จไว 45 วัตต์ สายติดมาให้ยาวมาก ถ้าเน้นพกพาสบายๆ ก็ต้องรุ่นนี้ Anker Nano Power Bank 5K Max Go Slim บางแค่ 0.3 นิ้ว ดีไซน์สวยรองรับ MagSafe กำลังสูงสุด 15 วัตต์ ฝั่งของพวกหัวชาร์จอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ รองรับชาร์จไวด้วย หรือเน้นพกหลายอย่างเนี่ย ก็แนะนำเป็นตัว Anker MagGo กางออกมาวางชาร์จได้เลย หรือจะเป็นตัว Anker 3 in 1 Cube เน้นวางชาร์จไว้ได้เท่ๆ จะชาร์จมือถือนาฬิกาหูฟังได้หมด อีกหนึ่งรุ่นที่มาเป็นรุ่นใหม่ก็คือ Anker MagGo Wireless เป็นแท่นชาร์จที่ดีไซน์มาแบบพับเก็บได้พับแล้วมีขนาดเล็ก นอกจากเรื่องการชาร์จต่างๆ เฟซมีอีกหนึ่งอย่างที่อยากให้ทุกคนได้มาลอง แล้วเฟซเองอะยังพกมาด้วยเลย นั่นก็คือหูฟังแบรนด์ Soundcore ก็คือเขาเป็นแบรนด์ในเครือ Anker เนี่ยแหละ เสียงดีราคาประหยัดอย่าง Soundcore Liberty 5 อะตัดเสียงรบกวนดีมากราคาไม่แพง หูฟังพี่น้องเต็น Soundcore Aero Clip ในงานก็มีด้วยนะคะ แล้วก็กำลังลดเหมือนกัน อีกหนึ่งอัน Soundcore Sleep A30 เป็นหูฟังใส่นอนตัวแรกที่มี ANC หมดปัญหาคนข้างๆนอนกรนแล้วนอนไม่หลับเฟซลองมาแล้ว ใส่สบายไม่หลุดหลับได้ยาวๆทั้งคืน
ยังไม่พอในงานยังมีกิจกรรม For Page Anker โพสต์รูปสินค้าที่กำหนดรับของกลับบ้านไปเลยง่ายๆ แวะกันมาได้ที่งาน Thailand Mobile Expo Booth Anker อยู่ L21 งานมีถึงวันที่ 26 ตุลาคมนี้เท่านั้นรีบมานะครับ